มีโดนมีหยังบ่
อุ้ยตะเพียนไปอีกแล้ว
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับมารุ่นป่าอยู่คิริมา Sukhothai พี่น้อง กลับมาย้อนกันเรื่องครับมันเนี่ย ป่าสิเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย มีโดนมีหยังบ่
อุ้ยตะเพียนไปอีกแล้ว
โอ้
อือหือตัวเบลอเลยอะ
โอ้พี่น้องเอ้ย เอาบ่ทัน โดดกับบ่ลงย่อโดดกายย่อไปอีก
<laughs> บิดนิดเดียวคิดว่าจะลงถึงหูแล้วเนี่ย เลยหูไปอีกอะ
ตะเกียนใหญ่สำนักหันครับพี่
ทำฝ่ามือเลย
เดี๋ยวจะปักกุ้มไม่ให้ มันก็ออกมายกทุกมือพี่น้องแต่มันก็ได้ละมือละโล2 โลครับแต่ว่าบ่ค่อยเอาลงคลิปมันบ่ตื่นเต้นนะพี่น้อง คนเบิ่งก็เห็นทีละโต2 โตสั่นครับก็บ่ได้ลงคลิปบางคนว่าเป็นหยังคือหายหน้าหายตาไปใส่ครับมันก็ ปลามันบ่ค่อยติดพี่น้องช่วงนี้หายากอยู่ครับ ตามที่กินมันได้อยู่ดอกโล2 โลอะครับ ยกมาทีละโต2 โตหันเป็นจังซี่มันก็เป็นตะลงอยู่ครับพี่น้องเป็นตะลงคลิปอยู่ จะได้โต2 โตก็ บ่ลงดีกว่าครับ ถามมาลุ้นกัน มื้อนี้มันได้ปลา ติดทีละ2-3 โตยังไข่อยู่ครับนะ
โอ้โดดอีกแล้ว <laughs> มาตัวเนี้ย
เอาไปซ้ำ
โอ้ไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
อุ้ยไปอีกแล้ว
โอ้อีกแล้ว
หมด
เหมือดพี่น้อง โอ้เดี๋ยวจะปลากระจกไปให้ เนี่ยมากเอาบ่ทัน
หยุด
ตึกบ่ตึก ตึกอยู่ตึกอยู่ตึกอยู่
อุ้ยเกือบ แต่ตัวเนี้ย
เฮ้ย
<laughs> เห็นเหมือนหลายตัว
ก็สิได้แต่ละตัวพี่น้องเอ้ย ยกจนเมื่อยไปแล้วช่วงนี้ เฮ็ดไปพี่น้อง
ดูให้
หนึ่งโต
อ้าวหลายตัวอยู่
สี่พี่น้องรอบเนี่ย เปิดมาก็เริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องบ่คืออาทิตย์ว่างหันครับ เบิดมื้ออาทิตย์ว่างหันนะ มื้อสองมื้ออากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วครับ แต่ตอนเช้ายังหนาวอยู่พี่น้องหนาวน้ำหมอก โอ้
มีสองตัว
สองตัวพี่น้อง
ปลากุมเอ้ย
นี่ว่าสิบ่มี
ปลาไซลูกนุ่น
รุดยิงเลย
ยอเงียบเลย
มันบ่คือหัวแข็งหัวแข็งยุบยุบก่อนแล้วพี่น้อง
ใช่
ยอ
นี่ป้า
ไปแปะพี่น้อง หาเป็นฝูงคือสิยากครับช่วงนี้
อุ้ย
เกือบเกือบเกือบ
สามตัว
ไปพี่น้อง
เอา
ไปของพี่แสบหน่อย ลูกตายแล้ว
หูลงไปเลย
ตึ๊ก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 
อุ้ยเกือบ
เอ้ยเกือบ เกือบพี่น้อง
โดดชอบโดดมาที่ต่ำๆ
ไปครับ เดี๋ยวตัวสองตัว แต่บางทีก็ยังอยู่นั่นมันเป็นมืออยู่มาแล้ว
<laughs> อุ้ยไปโหลด
ไปแล้ว
ไปแล้ว เหลือบ่ แมวเหลือตัวเดียว ตัวโตไปซ้ำ
โอ้
ยังมีด้วย
วาสนาเป็นเทละโตเลยพี่น้อง แต่สุดๆขึ้นอีกพวกพอละ
โอ
นี้่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้ เนี่ยได้ตัวน้อยพี่น้อง
<laughs> ตัวใหญ่ก็ยกไม่ทันมัน
ได้ตัวน้อยตัวใหญ่บ่ได้
<laughs>
ตัวใหญ่บ่ทันครับ พ่อทุกมือพี่น้องตัวใหญ่รุ่นที่โดดไปกับพ่อทุกมือละมือละโตสองโตครับแต่บ่ได้มันนะครับ เอาบ่ทัน
ทันแล้วยอยุบก็โดนละ
ได้บ่ได้ขางัดบ่
โอ้มาแล้วล่ะโอ้ยโดดออกอีก
มาแล้ว โดดอีก
<laughs>
ไอ้ตัวหน่อยมันโดดไปพี่น้อง
อืม
สามครับ ปึ๊บ
เอาโดดอีกแล้วโดดอีกแล้ว <laughs> จะเริ่มไปหมด
โอ้ย เหลือว่าโตพี่น้องเลย
จะเริ่มไปหมดเลย
จะรุ่นเต็มเครื่อง
มาเหลือให้สักตัวอยู่
โอ้
อ้าวนอนมา เออ
โอ้ยกำมังพี่น้องเอ้ย รุ่นนี้ครับมันจะเป็นตะเอาพี่น้อง
นอนมาเลยอะ
นอนมายอดมันก็ตึ๊ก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  เห็นมันโดด เริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องบานเลย สวยมาก ตึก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 
ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว
ตึกแล้วตึกแล้วพี่น้องไปยัง
ปลาอะไรปลาแปบแน่เลย โอ้ปลาตะเพียน
โอ้ เต็มกับมั่งพี่น้องเลย
คิดว่าไอ้แปบไว้ไม่เห็นมันโดดสักที ไอ้แปบมันตึกตึกตึกมันจะไม่โดดไง
ไปแปดตัวยังไงบ้างนี่พอเลยครับเนี่ย มันตรงน้ำไม่ไหลครับไปแปดยังคิดดี มาอีกบ่
มาอีกแล้ว
โอ้ ยมาอีกแล้ว
ไอ้มัง
กำลังพี่น้อง ตัวกับ คุ้มครับแบบนี้
เอ้ามาอีกแล้ว
แล้ว ปากกำมังพี่น้องมาเนี่ย
โอ้ยโดดแล้ว
เกือบเกือบเกือบ มีหมูปะ มีหมูปะ
ตัวเดียวนี่แหละ <laughs> หลบยอเลย
โอ้จริงตึกปะตึก
ตึกแล้ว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 
นี
นี่ตะเพียน
่ เอาละพี่น้อง ความหวังหมู่บ้าน ปลาปากปลากระมังครับพี่น้องมันนี่ น้ำมันโดดอะพี่น้องเออเพราะเห็นปลาป่าครับ แต่รุ่นที่โตที่มันโดดไปที่แรกว่าเห็นมาอยู่
ดึกดึกดึก
ไปยังแป๊บ
นั่น <laughs>
ปุ้ม
อยากยึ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 ก
มารุ่นยังพี่น้องรุ่นแต่กับเพียงกับมั่งอะตอนนี้
อุ้ยอุ้ย โดดไปหนึ่งตัวเลย
ยังไปอีกพี่น้อง หนึ่งโต ปลากระแยง
โอ้เสียไปครึ่งหนึ่ง
ปลากระแยงตัวแรกของมื้อนี้พี่น้อง
<laughs>
ตัว
อึบอึบ
ตึ๊บ ตึ๊บปลา โอ้
<laughs> ปลาคุณกา
ย ปลากระแยง
เอ้าล่วงเลย
แยงน้อย ดีใจเบิ้ลนึกว่าเป็นปลาปากพี่น้องเอ้ย กา นี
อ้าวมาแล้วนอนมา <laughs> นอนมาแกแล้ว
่ ตึ๊ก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 อยู่นะพี่น้อง ไปครับผม ยกได้อยู่มันก็มีโฮมให้อยู่นะ บ่ฮ้อน งานมันพี่น้องเอ้ย กำมังพี่น้องเอ้ย ตะเพียน กำมัง มันก็เริ่มมันก็ไม่เรื่อยอยู่พี่น้อง ก็พอได้ครับกำมังตัวงามอยู่ครับรุ่นนี้ผมเอาอยู่นี่พี่น้องนี่ บางคนที่เคยเบิ่งคลิปผมว่าเป็นหยังตัวหน่อยคือบ่เอาครับ รุ่นนี้เอาอยู่ครับ ปลาสดๆเลยพี่น้องเอ้ย สิประมาณ2 โลแหละพี่น้อง2 โลนะครับทั้ง ปลาสอยปลาหยังครับเนี่ย ปลาปากกันรุ่นนี้แหละครับตัวใหญ่บ่ได้มันดอก
โดดมืด
นวลมัน ฮะยังพอได้พี่น้องเลยทีละตัวยังดีครับมันเนี่ย ครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับจะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม